สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้อยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะเอาละก็โค้งสุดท้ายแล้วมั้งสำหรับกิจกรรมครบรอบ สิบเอ็ด ปีเนาะเอาละก็ช่วงท้ายแล้วล่ะเดือนหน้าก็เป็นเดือน collabo แล้วนะครับวันนี้ก็มารีวิวตัว collabo กันบ้างนะครับเอาหลังจากที่ผมรีวิวตัวไหวพริบว่องไวแล้วก็สายพลังไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตู้ สิบเอ็ด ปีเนาะเอาละสำหรับใครชอบตู้ไหนก็เออตามมาได้เลยนะแต่วันนี้ก็มันจะใกล้ collabo แล้วไงเออผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวมารีวิวตัว collabo สักนิดสักหน่อยก่อนจะ collabo เดือนหน้านะซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมอาจก่อนน่าจะออกก่อนคำใบ้ของ Ranger ทางการเลยด้วยซ้ำนะผมคิดว่าน่าจะไม่วัน ยี่สิบหก ก็ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเขาจะมีการใบ้มาเนาะก็ตามนั้นนะครับแล้วก็รอดูไปกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเอาใครแบบว่าอยากให้ collabo ไหนมาก็เอออย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับอ่าส่วนผมก็เออก็ยังเหมือนเดิมนะคืออยากอยากเห็น โจโจ้นะเอออยากเห็นโจโจ้ร่างความสารวัตรหรือเอาเป็น My Hero ก็ได้นะเออแล้ว My Hero โอตัวละครก็เยอะพอสมควรเลยนะโจโจ้เนี่ยก็โอ้โหหลายภาคด้วยไม่รู้จะเอาภาคไหนมาเงื่อนไขเยอะนะครับแล้วก็ค่านั่นค่านี่ค่าลิขสิทธิ์หรือว่าค่าโครงค่าค่ายนั่นนู่นนี่โอ้โหเยอะนะครับอืมแต่เราไม่ได้มาพูดคุยกันเรื่อง collabo นะเอาละแต่วันนี้มารีวิวตัว collabo นิดนึงแล้วกันนะครับซึ่งผมอ่ะช่วงก่อนอ่ะไปเคลียร์สต็อกในอ่าในคลังนะคือเคลียร์พวก Ranger ที่ผมไม่ได้ใช้ไอ้พวกหกดาวหรือว่าตัวห้าดาวสี่ดาวที่เป็นตัวกบเอาไว้ up level นะเออไอพวกด็อกเตอร์เรียวนะนะครับเออก็เลยเคลียร์ออกเออพอดีก็เลื่อนไปเลื่อนมาเอ้ยผมเคยเปิดได้ไอพวก collabo มหาศึกคนชนเทพหนึ่งว่ามันจะมีอ่ามหาศึกคนชนเทพสองใช่ไหมคือมันมีสองช่วงไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะเออใช่คือมันจะมีรอบเอ่อรอบรอบสองนี่คือรอบอ่าอ่าท่านบูด้าแล้วก็รอบแรกก็จะเป็นพวกโพไซดอนแล้วก็ตัวอดัมนะเออซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมีตัวโพไซดอนอยู่นะครับเออเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยเออผมลืมเลยว่าช่วงก่อนเนี่ยผมใช้โพไซดอนนี่หว่าในการที่เอาไปทิ่มข้างหลังเขาอะนะเออทิ่มกลุ่มหลังเนี่ยคือ skill เขาแบบดูดีอยู่นะเออไม่แย่นะเว้ยซึ่งมันเป็นธาตุน้ำเราสามารถติดตัวผ้าพันคอให้กับตัวโพไซดอนได้เออผมก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวนำกลับเข้ามาในทีมดีกว่าว่าเออมาตัวมันเป็นยังไงบ้างนะณปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับเอาละก็ถือว่าได้เป็นการทดลองไปในตัวเลยแล้วกันนะเออสำหรับตัว collabo ในรอบนี้นะครับแต่แอบเสียดายก็คือไม่มีเก้าดาวนะเออคือรอบอ่าศึกโคชเทพสองเนี่ยรอบบูด้ามันมีเก้าดาวเข้ามาแล้วด้วยนะครับเลยทำให้แบบว่าตัวมันก็โหดไปอีกขั้นหนึ่งนะใครที่ทันรอบบูด้าเนี่ยก็น่าจะจำได้เลยว่าโอ้โหมีการ buff กันแบบกระจุยกระจายเลยนะคือ buff ในเดือนมันโหดนะแต่พอข้ามเดือนมาอะไรของมึงวะบางก็บาง skill ก็ไม่ได้โหดหาเหวอะไรเลยนะเออทีแล้วผมก็ move on มาใช้โพไซดอนดีกว่านะครับแต่มันจะมี ไอ ดี ไหนบ้างนะที่ผมเปิดได้น่าจะเป็น ไอ ดี ไอดีบากิแล้วก็ไอดีท่านายมั้งที่ผมเปิดได้ตัวบูด้านะแต่อันนี้เปิดไม่ได้ก็เอาโพไซดอนแล้วกันเอาล่ะสำหรับโพไซดอนนะครับเป็นสายแบบพิบธาตุน้ำนะจะมีค่าโจมตีเวทนะครับอยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับค่าพลังชีวิตอยู่ที่หกล้านเนาะความเร็วก็ความเร็วการโจมตีก็เร็วนะครับเคลื่อนที่ก็ช้านะครับระยะการโจมตีเนี่ยยืนเทียบเท่ากับเอมิเรียนะครับคือสี่ร้อยสิบจุดนะอืมอ่ะ cooldown skill ที่หนึ่ง สิบสองวิอ่า cooldown skill ที่สองอยู่ที่หกวินาทีนะอืมอันนี้ก็รู้สึกว่า cooldown เร็วมากนะสำหรับอ่า skill damage นะครับอัตราการหลบศูนย์นะครับเป็นยำยี่สิบตั้ง skill ยี่สิบนะครับ cooldown เจอร์ หกจุดห้า เนาะส่วนค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้แร่น้อยพอสมควรนะเออผมลืมติดเกียร์อัตราการใช้ skill อ่ะเอออันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะ skill ที่หนึ่งนะครับเป็น skill buff อัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฟื้นฟูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาต่อวินาทีนะ skill ที่สองนะครับเป็น skill การโจมตีนะเป็นการยกเลิกฟื้นฟูยกเลิกผล buff ศัตรูลดอัตราการหลบทักษะศัตรูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลงพื้นที่นะแล้วก็ผมใช้ตัวผ้าพันคอเข้าไปเนี่ยมันบวกความเสียหาย ห้าร้อยสิบหก หน่วยเข้าไปอีกก็กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เน้นๆนะเอ่อเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก หน่วยนะครับก็เพิ่มความแรงมีอัปเกรดธาตุเข้าไปด้วยนะทำให้ตัวโพไซดอนผมเนี่ยเอ้ยมีดับบุง damage ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ภายในทีมผมเนี่ยมีก็มีธาตุน้ำอีกหนึ่งตัวคือน้องคังุระนะแต่น้องคังุระเนี่ยผมน่าจะไปใช้ในเชิงไม่ว่าจะเป็น reset หรือความสามารถ skill ที่เป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยซะมากกว่านะเออผมก็คงจะไม่ได้มองเป็น damage แต่ว่า damage น้องเขามันมีนะเว้ยเออไม่ใช่ว่าน้องไม่มีนะน่าจะแรงด้วยไหมอันนี้เท่าไหร่ สี่พันสองร้อย แรงสัดซัดเลยเอาล่ะเดี๋ยวไปทดลองกันที่ stage หลักกันก่อนแล้วกันนะว่าโพไซดอนเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมคิดว่าเท่าที่เห็นก็คือณตอนนี้เนี่ยผมลองผมไปลองใน พี วี พี สักอ่าสี่ห้าตาแล้วแหละว่าเป็นยังไงบ้างนะคือน้องก็ยังแบบว่ากระโดดไปทีมแถวหลังเหมือนเดิมนะเออคือยังเป็นตัวที่อ่า ว้าไปทิมแถวหลังอยู่ตามเคยนะก็ตาม skill ที่เขาบอกนะครับก็คงอารมณ์มันกับตัวทนายนะครับที่โยน skill ไปกลุ่มหลังนะ แต่ว่าแต่ก่อนช่วงก่อนเนี่ยน้องก็แบบทิ่มไปแบบอ่าข้ามสามเลยเนี่ยมั้งเออมันไกลมากเลยเออเอาละมา warp เข้าไป อ่ะทิมอ่ะเห็นไหม แต่ว่ามีอัปเกรดท่าแต่สุดท้ายก็ทำในครึ่งหลอดนะ หรือว่าผมต้องมีเกียรติโดนแน่นอนนะเออถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าอาจจะโหดกว่านี้นะอืม โอเคแต่ตัวผมเนี่ยก็คือเน้นการสแปมตัวซะมากกว่านะซึ่งบางไม่บางผมไม่สนอยู่แล้วนะยิ่งสแปมตัวได้มากเท่าไหร่ผมก็อ่าทำ damage ได้มากเท่านั้นนะนะส่วนเรื่องความบางเนี่ยบางอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเถียงเลยเออไม่ต้องแบบว่าคาดหวังเลยนะครับว่าน้องจะแบบนั่นนู่นนี่หลบหงหลบโหดบางนะครับ ผมคิดว่าต้องมี หลบร้อยต้านร้อยอะไรหรือเปล่านะแต่ผมก็ต้านเยอะแต่หลบแค่ห้าสิบนะครับอืมส่วนค่าพลังชีวิตผมไม่ใช้เลยนะเออเพราะตัวน้องเขาบางสุดท้ายโดนหนึ่งทีน้องก็ตายนะเอาล่ะไป พี วี พี ยาวๆกันเลยดีกว่านะครับ เพราะผมก็คงจะไม่ทดลองแบบว่าดวลหนึ่งหนึ่งนะเสียเวลานะครับเพราะมันเป็น Ranger ตัวเก่าแล้วผลลัพธ์ก็คงจะออกมาเหมือนเดิมนะเออ โอเค เอาละทีมนี้ มีตัวบินนะเอออันนี้อันตรายนะเว้ย คือผมต้องมีตัวกันบินนะเนี่ยเอาละเดี๋ยวขอไปใส่ตัวกันบินนิดนึงนะ เอาละ โอ้ เอาตัวกันบินใส่ทีมนี้แล้วกันนะทีมแรกเนาะ เอ่ออยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยตัวกันบินตัวกันบินโอเคหมุนลดน้ำหนักนะครับ ก็คือ <laughs> ในมุมมองผมมูลลดน้ำหนักนี่เป็นตัวกันบินที่ค่อนข้างจะดีที่สุดแล้วล่ะมันดีได้ skill ดีด้วยความสามารถด้วยนะครับคือมันมีหยุดห้าวินาทีด้วยไงมันก็เลยเป็นตัวละครที่เออตัวกันบินอีกหนึ่งตัวละครที่โหดหินมากเลยอาจจะ เอาล่ะเรามาสังเกตแค่โพไซดอนในการทีมดีกว่าว่าน้องเขาโผล่หรือเปล่านะเออ เอาละเอาละน้องน้องโผล่ไหม เฮ้ย <laughs> น้อง ทำไมน้องไม่ค่อยโผล่เลย ทีมหน่อยน้อง เออโอ้โดนสตรงสตันนะโอเคทีมหลังอยู่นะโอเคมีให้เห็นอยู่อืม โอเครู้เรื่องเลยนะ แต่ว่าคือปล่อยออกมาน้องก็ตายเยอะพอสมควรเลยนะเออไม่ใช่แบบว่า <laughs> ปล่อยมามึงจะทีมอย่างเดียวนะคือปล่อยมามันจะมีจังหวะแบบว่าโดน อ่าสกง skill จากฝั่งศัตรูนะอืมแล้วที่น้องก็ยืนไกลนะสี่ร้อยสิบจุดนะคือตำแหน่งน้องเนี่ยมันสามารถหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนได้พอสมควรเลยนะสำหรับตัวโพไซดอนนะครับ เอาละไปผมคิดว่าถ้าเราได้ buff อ่าตัวเพิ่มความกว้าง skill เข้าไปเนี่ยอย่างตัวบอสนะครับบอสคนนอกรีดนะที่เพิ่มอัตราการ ไม่ใช่เพิ่มอัตราดิต้องบอกว่าเป็นการเพิ่มความกว้าง skill ให้กับอ่าภายในทีมของเราเนี่ยในการเล่นอ่ะมันมันจะเล่นโอ้โห ไอ้บอทโหดจังเลยอ่ะ มันแค่วันพุธใช่ไหมหรือวันพฤหัสเออวันพฤหัสบอทก็ไม่น่าจะโหดอะไรขนาดนี้นะ โอ้พี่รุนกระหน่ำแทงอยู่นะเออนี่พี่รุนกระหน่ำแทงแทงเข้าไปอีกครับพี่รุนกระหน่ำแทงนะครับเทพไม่รวมกลุ่มไปดิแต่เทพมึงยืนได้แค่ตัวเดียว what the hell bro หรือผมต้องติดเกียร์โอ้ย <laughs> ทีมอยู่นะทีมอยู่นะเออทีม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 เออแล้วพี่ก็ทีมไงเออพี่เจอพี่รุนกระหน่ำแทงไปดิคือไอ้พวกธาตุธาตุไฟ <laughs> แทบจะไม่ได้เล่นนะเออถ้าแบบว่าเราไปเจอทีมเนี่ยว่าเขาเน้นธาตุไฟสักนิดสักหน่อยเนี่ยผมบอกเลยว่าโพไซดอนน่าจะทิมยับนะแต่ก็เสียก็คือน้องไม่มีทะลุอมตะแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ารอบรอบแรกอ่ะน่าจะเป็นตัวที่มีทะลุอมตะตัวเดียวอย่างตัวอดัมนะตัวโพไซดอนคือผมมองว่าถ้าเอาไปใส่ตัวทะลุอมตะเข้าไปอีกผมคิดว่าโพไซดอนน่าจะโกเกินไปอะไรหรือเปล่า ก็คือถ้า ใส่อมทะลุอมตะไปเนี่ยมียกเลิก buff มียกเลิกอมตะมียกเลิกฟื้นฟู อ่าทำ damage มันก็แบบว่าครบเครื่องมาหน่อยนะแถมแทงกลุ่มหลังด้วยผมคิดว่ามันได้อย่างก็ต้องเสียอย่างอะนะคือถ้าเอาครบไปสุดท้ายเดี๋ยวเกมก็จะเสียสมดุลนะแต่ผมคิดว่าเกมมันก็เสียสมดุลมา อ่าเริ่มหักทีละนิดทีละหน่อยแล้วล่ะเออเพราะว่าถ้าแบบว่าเกียร์ไม่แน่นก็สุดท้ายก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วล่ะ เดี๋ยวสมดุลอ่าที่ผมบอกก็คือไอ้เรื่องธาตุนะคือธาตุมันความสามารถยังไม่เท่ากันอยู่ดีนะไม่ว่าจะเป็นธาตุมืด ที่แบบว่าด้อยกว่าธาตุแสงอีกนะเออหรือว่าธาตุไม้ที่เก่งกว่าอ่า อ่าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟอะนะ เออแต่ว่า <laughs> ธาตุไม้อย่างนั้นมันก็ต้องชนะธาตุน้ำนะผมคิดว่ามันต้องเป็นวนเป็น circle เว้ยก็คือไม่ใช่ว่าแบบเออธาตุไฟเนี่ยมึงจบ damage ธาตุไม้ไม่ได้อันนี้มันแปลกไง หรือธาตุน้ำจบ damage ธาตุไฟไม่ได้ หรือธาตุไม้จบ damage ธาตุน้ำไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ไงคือไม่ใช่ว่ามันจะหนักไปธาตุใดธาตุหนึ่งก็คือมันต้องสมดุลทั้งสามธาตุ ประมาณนั้นนะ เอาละทีมต่อไปก็ดีกว่านะแต่เท่าที่ผมเล่นก็คืออ่าห้าตาก่อนยังไม่กดเกมนี้นะก็คือการเล่นของผมเนี่ย อ่าผมไม่ได้เน้นไปเจาะกลุ่มหลังเลยนะแต่พอมีตัวนี้มาเออผมรู้สึกได้เลยว่าการเจาะกลุ่มหลังของผมเนี่ยผมทำลายกลุ่มหลังเขาได้เยอะกว่าการผมแบบว่าใส่เป็นเจมมืดเออแล้วก็เป็นตัวละครอย่างอ่าฟิชอ่ะนะเออฟิชเนี่ยมันเป็น skill ตัวละครแบบเน้นการ ผลักกระเด็นศัตรูไปกลุ่มหลังอ่ะนะอืม โอเค โอเคพี่รุนกำลังแทงหน่อยครับขอพี่รุนกระหน่ำแทงนิดนึงนะ โอเคทิมทิมทิมแต่ว่า damage อ่ะมันยังไม่สุดมากอะไรเท่าไหร่นะมันก็คือยังแบบว่ายังมีขาดขาดนิดๆนะเออในมุมมองผมนะคือ การที่ขาด damage ก็คือคุณปิด damage ทีเดียวไม่ตายนะเออแสดงว่ามึงขาดละมึงขาด damage แล้วหรือการที่คุณแทงย้ำๆสักสองทีขึ้นไปเนี่ยเออถ้าปิดได้เนี่ยเออผมคิดว่ามันก็ยังยังแบบว่าอ่า ยังไงล่ะ ยัง ยังต้องบอกว่าเออพอรับได้ไงเออแต่พอแบบว่าทิมทีเดียวแล้วไม่ตายแล้วไม่มีตัวมาปิดเนี่ยเออมึงไม่ไม่ได้นะคือคือขาด damage นะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือแบบเปี้ยงเดียวหายเปี้ยงเดียวหายอ่ะผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นแบบมีโดนแน่นอนไม่ก็ผมคิดว่านะต้องเป็นติดพลังเวทอ่ะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดนะครับอืมอันนี้ผมใส่เป็น เกียร์ที่ลด cooldown ranger ไงมันเลยทำให้การเล่นของผมอ่ะมัน ค่อนข้างจะว่าเน้นพลังโจมตีเวทแค่หนึ่งจุดเองนะเออ แต่ว่ามันก็ต้องมีเกียร์ที่สมเหตุสมผลจะบอกว่าสมเหตุสมผลก็ไม่เชิงเนี่ยมัน balance กับตัวละครนะคือทำให้ตัวละครอ่ะมันสามารถมี ค่า status แบบว่าสมดุลนะนะไม่ใช่ว่ามึงหนักไปทางใดทางหนึ่งนะ แต่บางตัวละครมันก็แบบว่าต้องเน้นติดแค่ค่านั้นก็พอแล้วนะเออคือส่วนอื่นเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะเออ อย่างเช่นตัวบาร็อกก็คือกูต้องเน้น damage ไปเลยก็ได้นะหรือเพราะว่าเราก็ปล่อยมายังไงดอกเดียวก็ตายอยู่ดีไม่ใช่แล้วก็เอา เอา damage สุดไปเลยแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะ โอเคแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยโพไซดอนผมไม่โผล่เลยว่ะ โอเคทิมอยู่นะเมื่อกี้ทิมอยู่นะโอเคทิมเอ้ยเหลมตายเว้ยเอ้ยข้างหลังตายหมดคุณกิมคุณกิมยังต้องใช้ความสามารถในการตายเกิดโอเคทิมคุณกิมตายโอ้อ่าเห็นไหมเห็นไหมฮะคุณเห็นความแตกต่างไหมในการแบบว่าผมเอาโพไซดอนเข้ามาในทีม คือหนึ่งเลยนะครับน้องเขาแบบว่าป่วนกลุ่มหลังได้ดีมากเลยนะครับคือทิมคือทิมย้ำนะครับสำหรับ skill เขาก็เสียก็ตามที่ผมบอกถ้าลูกมาตะไม่มีน้องเข้าบานแล้วก็จบ damage ทีเดียวไม่ได้นะ คือเกียร์ต้องแน่นแบบว่าแน่นสุดๆไปเลยนะครับอืมเอาล่ะก็ถือว่าเป็นการ warm up ก่อนที่ถึง collabo อ่าเดือนหน้าแล้วกันนะอย่างน้อยก็เอ้ยขอแบบว่าตัวละครอย่างตัวโพไซดอนนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะแบบว่ามาทิ่มกลุ่มหลังอย่างเงี้ยเออผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยเราขาดตัวละครที่เป็นแบบว่าทำลายกลุ่มหลังมากเลยนะคือ skill ที่แบบข้ามแบบข้ามไปจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าข้ามแบบอ่าจากกลุ่มหน้าเรามาแค่ ร้อยห้าสิบจุดหรือหนึ่งร้อยจุดอะไรประมาณนั้นคือกลุ่มไปข้ามกลุ่มหลังก็คือข้ามไปสักสองร้อยห้าสิบจุดถึงสามร้อยห้าสิบจุดอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะเออต้องการแบบนั้นเลยนะคือโพไซดอนมันข้ามไประยะขนาดนั้นไงคือเลมมันอยู่เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบจุดไหมเออมันประมาณนั้นเลยอ่ะ เอาล่ะการรีวิวโพไซดอนก็ประมาณเท่านี้กันนะเออก็ถือว่ามา warm up สลับตัว collabo หน่อยแล้วกันนะครับสลับ เดือนหน้าที่ใกล้จะมาถึงนะเอาล่ะสำหรับทุกคนนะครับเตรียมตุงเตรียมตั๋วเตรียม ruby กันพร้อมหรือยังนะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็มีเท่าไหร่สามร้อยไหมเออน่าจะสามร้อยตัวนะครับแต่ว่า ruby หมาไม่แดกเลยนะศูนย์โดยสามร้อยยี่ สามร้อยสามสิบตัวนะครับส่วน ไอ ดี อื่นๆก็มีน่าจะร้อย up นะครับเอ่อเนี่ยติดแค่ ไอ ดี แปดสิบบาทนะเออน่าจะแบบว่าขาดขาดกันเกินนิดนึงนะเอาล่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิวโพไซดอนก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอในการโอ้น่าจะข้ามไป collabo เลยมั้งเออน่าจะไปเจอกันที่ collabo ในเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม